จังหวัดศรีสะเกษจัดพิธีสวนสนามเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ 71 ปี พร้อมมอบทุนการศึกษาแก่บุตรหลานสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน วันนี้ครับเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ 71 ปี นายกองเอกอนุพงศ์สุขสมนิตผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของกองอาสารักษาดินแดนที่ได้อุทิศทั้งกายและใจเพื่อชาติบ้านเมืองตลอดมาโดยมีพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุทธเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โอกาสนี้ครับได้จัดพิธีสวนสนามโดยมีสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอทั้ง 22 อำเภอเข้าร่วมพิธีเพื่อแสดงถึงความเข้มแข็งความรักความสามัคคีร่วมมือร่วมใจในการช่วยปกป้องอันตรายรักษาความสงบในท้องถิ่นของตนด้วยความองอาจกล้าหาญซื่อสัตย์สุจริตเพื่อชาติบ้านเมืองและความเป็นเอกราช โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดนเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2497 ซึ่งถือเป็นวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนและพระราชทานธงประจำกองอาสารักษาดินแดนเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2497 สำหรับศาลนายกองใหญ่อนุทินชาญวีรกูลผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนได้ขอให้ผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทุกท่านได้น้อมนำพระบรมราโชวาทมาเป็นหลักในการขับเคลื่อนภารกิจของกองอาสารักษาดินแดนนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยเพื่อสร้างสังคมที่มั่นคงปลอดภัยและมีความสุขบรรลุผลสัมฤทธิ์ทั้งการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในการจัดระเบียบสังคมการปราบปรามผู้มีอิทธิพลการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดการอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนรวมทั้ง ดำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนและประเทศชาติโดยยึดหลักทันโลกทันสมัยทันท่วงทีเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อเป็นการบำรุงขวัญสร้างกำลังใจแก่ครอบครัวสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนได้มีการมอบเหรียญเชิดชูเกียรติมอบทุนการศึกษาของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจำนวน 15 ทุน ทุนละ 2,000 บาทและมอบทุนการศึกษาของชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษ จำนวน 45 ทุน ทุนละ 2,000 บาท ชัดชัย พรหมาสถ่ายภาพกิตภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน